สังฆานมหิสมาการโรสังโฆนโมปทายาพุทธสังฆตมหิเสสังฆวยะเสสังฆตมหิสังฆมายะสังฆเรตวายหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆทิสมาบูชาบูชาเรวะหิสังโฆนะโมพุทธายะบูชาสังฆตมหิเสบูชาสังฆเรตวะหิสังฆบูชาสังฆเรวะหิสังฆมายะสังฆเรตวะหิสังฆโรสังฆโรโยโสสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆหิเสสมหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆเวรหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆหิเสสังฆวยะเรตวาเรตวาบูชาบูชาสังฆตมหิสังฆวยะเรวะหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆตมาสังฆพุทธนมิหิสังฆวยะสังฆเรวะหิสังฆมายะสังฆเรตวะหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาบูชาเรตวะหิสังฆบูชาสังฆมายะบูชาสังฆตมหิสมาบูชาองค์เทพเทวาครูบาอาจารย์องค์เทพธรรมนานเจ้ามาประทานบารมีเบิกกูคุมแผ่นใดเบิกบารมีเตียงแผ่นใดแผ่นตึกรำลึกดัลคุณแม่คุณเอาเจ้ามาช่วยเบิกเล่าคุณใหญ่คุณตาแดนโลเรียซานังแสแต่ครูไอ้กลังปะแกบ้านหมูเบิกเล่าเอ้ขยมส้มเธอบารมีสังฆตมหิสมาสมาบูชาสังฆกริหิสังฆมายาเรวะหิสังฆตมหิสมาสมบูชาอาองค์เทพเทวาบูชาองค์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ปลุกตึกรุกสถานเจ้าโมบันดาลประทานบารมีเบิกสุขโอสยมสมเบิกกูคุมแผ่นใดกูคุมเมธรณีมจ่าได้เตียงลายสาธุสังโฆนโมปทายะสังฆตมาอิหิสมาสมาการโรสังโฆนโมปทายะพุทธเสสังฆวยะสังฆตมหิสมาบูชาบูชาเรวะหิสังฆบูชาสังฆตมหิสมาบูชา สมอัญเชิญอัญเชิญองค์เทวา องค์เอ๋ยเทพยดาอาครูเอ๋ยบาอาจารย์จอยมูดลบันดาลองค์กุมารเจ้าขาองค์พระแม่นางพญาประสิทธิลงมาเจ้าข้าเอ๋ยสมเอยสมาคุณใหญ่คุณตาเดเลยโนเรียสาคู่ภูมิแผ่นใดคู่ภูมิไม่ทรณัยมาจากใดเตียงหลายเจ้ามวยจุยบอกสรายเบิกเอ้ยเพลาโอยทำนายดวงชะตาสมเบิกโชคเบิกเลียบเบิกเวียสนาเบิกบารมีเบิกบารมีเอ้ยสมเอยคุณใหญ่คุณตาคุณครูติวดาเจ้าโมดลบันดาลประทานโอยขยมโสบูชาอาบูชา บูชา ด้วยนะสมเอยสมา เสขากโร สังโฆเอยเสขากโรสังโฆนะโมพุทธายะองค์พระเมตตาอัญเชิญอัญเชิญองค์ปู่เจ้าข้าองค์ปู่นาคาองค์ยานาคีก็อำนาจบารมีคุณพระศรีช่วยดลบันดาลประทานพรวอนช่วยเปิดโชคให้ลูกด้วยนะด้วยลูกศิษย์ทั้งหลายมีจิตศรัทธาขอบูชาบูชาเยบูชาด้วยพวงมาลาดอกไม้ของไหว้ทั้งหลายขอให้ท่านได้มารับขวัญบูชาองค์ปู่เจ้าข้าองค์ย่าประสิทธิลงมาประสิทธิลงมาเจ้าข้าเอ๋ยประสิทธิลงมา รับขวัญด้วยเถิดนา องค์ปู่เจ้าข้า รับขวัญด้วยเถิดนาด้วยลูกศิษย์มีจิตศรัทธาบวงสรวงผลไม้ของปู่ย่าขอโชควาสนา
มันไม่ได้ยินเสียง
เอ๋ยขอโชควาสนาช่วยนำพาเปิดทางส่องแสงสว่างเปิดทางให้ลูกให้หลานดลบันดาลดลจิตนิมิตดลใจ ลูกขอพรครั้งใหญ่ขอให้ได้ใจด้วยเถิดนาขอให้องค์ปู่เมตตา สมเอยสมาเมตตาเอ๋ยขอปู่ เมตตาองค์ยาปราณีขอบวงสรวงณค่ำคืนนี้ขอให้เมตตาปราณีลูกด้วยเถิดขอจงเปิดเปิดดวงชะตาเปิดเอ่ยวาสนาช่วยนำพาให้ลูกหลานด้วยเถิดจงบังเกิดกำเนิดโชควาสนาสมสมาเอ่ยสมเอ่ยสมา คุณเอ๋ยพระแม่คงคาคุณแม่นางฟ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ขอบารมีครูบาอาจารย์องค์เทพธรรมดาลสมประทานเอ่ย ถ้าไงแน่เอ่ยขยมสมเอ่ย ยมสมเอ่ยสมเอ่ยน้อยใหญ่ตา ได้บวงสรวงองค์เทวาปูนาคายานาคี ก็อำนาจวาสนา บารมี องค์ปู่ย่าที่มีขอบารมีจงมา บารมีองค์ปูนาคาองค์ยานาคีขออำนาจบารมีจงบังเกิดนาบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงเกิดทันตา จงมาเอ่ยจงมาจงมาเสขากริสังขาวยะสังฆเรวะอิสังฆมยะสังฆเรตวาสังฆาวโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมหิสังฆพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาเรตวาสังฆาวโร สังโฆ บูชาเรวหิสังฆวยะเรตวะหิสังฆวโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมริหิสังฆวยะสังฆเรตวาสังฆพุทธบูชาบูชาสังฆปริหิสังฆบูชาบูชาเรวหิสังฆบูชาสังฆวโร บูชาสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมหิสังฆวายะสังฆเรวหิสังฆมยะสังฆเรตวหิสังฆมยะสังฆปัญจหิสังฆวายะสังฆเรวะสังฆวโร สังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมรหิสังฆวยะสังฆพุทธมายะสังฆเรวหิสังฆตมรหิสังฆวยะสังฆเรวะสังฆวริหิสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมรหิสังฆวยะสังฆตมาสังฆบูชาบูชาเรวหิสังฆมายะสังฆเรตวาบูชา เรวะบูชา บูชาเทวาบูชาเทวาบูชาเทวาสังฆริหิเสสักขริหิสังฆวยะเรวะอิหิสังฆนมหิเสสังฆเรวะหิสังฆปัจจหิสมาบูชาคาโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเทมะอิหิสังฆวยะสังฆวโร สังฆวโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรตวาเรตวา เรตวาสังฆวยะหิสังฆมยะสังฆเรวะหิสังโฆนโมพุทธายะพุทธเทมะหิสังฆวยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆโร สังฆโรสังฆโรสังฆโรนโมพุทธายะพุทธสังฆวยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสังฆวยะสังฆปัจจหิสมาบูชา หิสมา บูชา องค์ปูนาคา องค์ยานาคีบวงสรวงวันนี้ลูกขอบารมีขอบารมีองค์ปู่ย่าเมตตาลูกด้วยเถิดจงเปิดดวงชะตาเปิดโชควาสนาให้ลูกศิษย์ด้วยเถิดนะบูชา บูชาบูชาสมสมัยบูชาบูชา บูชาเรวะอิหิสังฆามายะสังฆเรวะอิหิสังฆามายะเรวะอิหิสังโฆนโมพุทธายะสังฆาวายะสังฆเรวะอิหิสังฆตมหิสมาบูชา บูชาสังฆริหิเสสังฆมายะสังฆตมหิสังฆ วายะสังฆมายะสังฆเวยะสังฆโรโยโส สังโฆ สังโฆนโมปทายะสังฆวายะสังฆเรวะอิหิสังฆมายะสังฆตมหิสังโฆนโมปทายะสังฆนมะสังฆวายะสังฆนมหิสังโฆนโมปทายะสังฆสังฆตมะสังฆวายะเรวะหิสังโฆนโมปทายะเรวะหิสังฆตมหิสังฆวายะสังฆเตมรหิสังฆวายะเสสังฆนมหิสมาสมาคายาสังฆตมหิสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสังโฆนะโม สังโฆนะโมสังโฆนะโมสันมหิสมาบูชาบูชาสังฆวหิสังฆมายาสังฆเรตวาเรวา เรวาสังฆหิเส สังฆมยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรตวะหิสังฆเรวะหิสังฆมยะเรวะหิสังฆธรรมหิสังโฆพุทโธอรหังพุทธังธัมมังสังโฆโรโยโส สังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรวะสังฆตมะสังฆบูชาเรวะเอ เรวะสังฆวายะสังฆเรตวะหิสังฆมายะสังฆปัญจคริหิสังฆมายะสังฆเตมรหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆปัญจเคระหิสังฆเคระหิสังฆมายะสังฆเรวะสังฆพุทธบูชาเตมาหิสังฆวายะสังฆเรตวะหิสังฆมายะสังฆพุทธมายะสังฆเรวะหิสังฆโร สังโฆนะโมพุทธายะสังฆามายะสังฆปัญจคีรามาสะสังฆเตมรหิสังโฆนะโมพุทโธธัมโมโกโยโรโสสังโฆนะโมพุทธายะองค์พระเมตตาองค์ปูนาคาองค์ยานาคีเปิดโชคบารมีขอโชคชะตาราศีบารมีให้ลูกศิษย์ด้วยเถิดนะเปิดโชคดวงชะตาสาธุสังฆามายะสังฆเรวาสังฆเรตวาหิสังฆเรวาหิสังโฆพุทโธอรหังพุทธังธัมมังสังฆายามาสาสังฆเรวาสังฆปจาหิสังฆมายะสังฆพุทธมายะสังฆเรวาหิสังฆตมัยหิสมาบูชาเอสมาบูชาบูชา โกองเมตตาบูชาการโรสังโฆนโมพุทธายะบูชาองค์พระปูนาคาองค์ยานาคีเปิดโชคบารมีบูชาณบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงมาบารมีจงมาอัญเชิญองค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ครุบตึกครุบสถานองค์กุมารเจ้าข้าเจ้าโมจุยเบิกโชคเลียเวสนาคุณตาปูฤาษีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิประกาศสิทธิ์เทพยดาเทวดาคุณเงยใหญ่กลาตาคลีพระภูมิเจ้าที่เบิกโชคบารมีณบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงมาบารมีจงมาเปิดโชคลาภวาสนาสมสมา สมสมาบูชา เสมาเสมาบูชาเสมาบูชาบูชาสังฆาวริหิสังฆมายะสังฆเรวหิสังฆมายะเรวหิสังฆวายะหิสังโฆนโมพุทธายะพุทธสังฆตมหิเสสมาบูชา สังฆามายะสังฆเตมรหิสังฆวายะสังฆตมหิเสเอสังฆวายะสังฆเรตวาเรตวาสังฆพุทธามายะสังฆเรวหิสังฆมายะสังฆเตมหิสังฆวายะสังฆเตมะสิหิสังฆวายะสังฆเรวหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆมายะสังฆเรตวาสมสมาเอ สมเอยสมาเอยสมเอยสมาบูชาคุณใหญ่คุณตาคุณน้อยเทวาองค์เทพเทวดาองค์ปู่นาคาองค์ยานาคีเปิดโชคบารมีณบัดนี้สมบารมีเอยสมเอยบารมีเอ ยสมบารมีองค์ปูนาคาองค์ยานาคีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศสิทธิ์อิทธิฤทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าโมบันดาลประธานบารมีเบิกโชคเรียบอยเนียงไสรเบิกบารมีแผ่นใดแผ่นตึกรำลึกดาวคุณแม่คุณเอาเจ้าโมช่วยบากเล่าครูเอาเจ้าขาสาธุสังโฆนะโมปทายะองค์พระเมตตาองค์เทพเทวาครูเอ๋ยเทพยดาเทวดานางฟ้า ประสิทธิลงมาประสิทธิลงมาบูชาบูชาเสคาริหิสังฆบูชาสังฆวยะบูชาสังฆตมริหิสังฆวยะสังฆเรตวาหิสังฆพุทธสังฆเรมหิสังฆวยะสังฆโร สังฆโรสังโฆ นะโม สังฆโรนะโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวยะสังฆเรตวาหิสังฆมยะสังฆเรวะหิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมะริหิสังฆวยะสังฆเรตวาบูชา บูชาบูชา บูชาเสขาเสขาบูชาคารหิสังฆมายะสังฆเรวะหิสังฆนมหิสมาสมาบูชาสังฆวรหิสังฆมายะสังฆตมหิสังโฆนโมปทายะพุทธสังฆวยะสังฆเรตวะหิสังฆมายะสังฆเตมริหิสังโฆนโมปทายะ เสสังฆนมหิเสเสสังฆหิสมา สมาสังฆหิสมาการโร กาโรสังโฆนะโมปทายะสังฆหิเสเสสังฆวยะเรตวาบูชาบูชาสังฆนมหิเสเสสังฆวยะบูชาบูชาเรตวาเรตวาสังฆวโรสังโฆนะโมปทายะพุทธสังฆหิสมาบูชาเรตวาสังฆตมหิสมาบูชาสังฆหิสมาบูชาเสกหิสังโฆ อันนี้อาจารย์จะบอกไปเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็อันอันนี้จะเป็นปัจจัยของลูกศิษย์นะ ที่ร่วมบริจาคมาร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยเนาะบางคนก็บริจาคมาในค่าธูปเทียนที่ให้อาจารย์ใช้ที่สำนักอาจารย์ด้วย
ค่ะ
บางคนก็บริจาคมาเป็นพันมันแล้วแต่ว่าที่เขาได้โชควาสนาเนาะสังฆหิสมาในการทำพิธีบวงสรวงช่วงเวลานี้ลูกศิษย์ทุกท่านที่ได้ดูอาจารย์ทำพิธีก็ขอให้ปรารถนาเอาเองเนาะคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บคนที่ติดขัดคนที่มีอุปสรรคคนที่ไม่มีดวงไม่ได้เปิดยะเรตวาเรตวาสังฆหิสมาแต่คราวนี้ปู่ท่านมาท่านบอกว่า
ค่ะ
ท่านก็จะให้ไปแบบง่ายๆสังฆตมหิเสเนาะ ให้แบบง่ายๆจะได้ไม่ผิดพลาด
ครับ
เสครหิสังขโรเนาะอันนี้อาจารย์ไม่รู้แต่ว่าปู่ท่านลงมาท่านว่าอย่างนั้นเสสังฆตมหิสมาสมาสังฆวรหิสมาการโรให้ลูกศิษย์ที่ศรัทธาถวายปัจจัยมามีความเคารพบูชาครูบาอาจารย์องค์ปู่องค์ย่าเสครหิสมาด้วยจิตศรัทธาเนาะขอให้ปรารถนาปรารถนาในสิ่งที่ต้องการท่านได้ประทานตัวเลขมาสังฆหิสมาเนาะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเลขที่ท่านให้มาวันนี้จะเป็นสองเก้าสี่
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่ท่านเน้นบอกว่าเก้าสี่ สังฆอิหิสมาแต่อาจารย์จะไล่ไปว่าเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เป็นตัวเรียง แต่หลักสามตัวท่านให้มาสองเก้าสี่
ครับ
แต่ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงอาจารย์จะให้เป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ หรือจะขึ้นไปถึงเก้าห้า
ค่ะ
แต่อาจารย์จะไล่มาอย่างนี้เลยนะอยู่ที่หลักเก้าอยู่เสสังฆวยะเรตวาเรตวาหิสังฆรหิสมาอีกขาหนึ่งสังฆนามหิสมาท่านบอกว่าเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดท่านบอกว่าให้ขึ้นเป็นหนึ่งแปดศูนย์แปดกับหนึ่งแปดเท่านั้นจะไม่ได้ให้ขึ้นเยอะเสครหิสังฆนามหิสมาแต่เลขที่ประทานมาคือศูนย์แปด สองเก้าสี่ เสสังฆตมหิสมาบูชาเรตวาเรตวาสังฆรหิสมากาโรกาโรสังโฆนะโมปทายะปทหิสมาเนาะท่านให้มาแค่นี้
ครับ
สังฆหิสมาเนาะ
อืม ท่าน ท่านให้มาสองเก้าสี่แล้วก็ให้ขึ้นลงใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่อันนี้อาจารย์ให้ขึ้นลงเองเพราะว่าเมื่อกี้มันมาตรงเนาะ
อืม ครับ
มาตรงแล้วอาจารย์คิดว่า มา มันก็จะเป็นการพลิกแพลงอาจารย์ไม่รู้แต่ว่าท่านให้มาสองเก้าสี่อาจารย์จะให้ซื้อเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่หรือว่าจะขึ้นไปถึงเก้าห้าก็ได้แต่ที่ท่านให้มาเน้นคือสองเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เซคราหิสังโฆหรือคนจะตัดหน้าตัดหลังแต่ถ้าตัดหน้าตัดหลังมันก็เป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ที่อาจารย์ให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสองเก้าสี่สังฆนามหิสมา ส่วนด้านขวาล่างมาก็จะเป็นศูนย์แปด เสคราหิสังฆนามหิสมาขึ้นมาหน่อยก็คือหนึ่งแปด ท่านให้แค่นี้
ค่ะ ก็ถือว่าแนวทางมีไม่เยอะนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าปู่ท่านจะไม่ได้ให้เลขมาหลายตัวท่านจะให้มาแค่นี้แต่ที่ให้ขึ้นลงอาจารย์เป็นคนบอกเองให้ขึ้นลงเนาะสาธุ
ค่ะ
อืม
สังฆตมหิสมาสมาสังฆหิสมาแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าคราวนี้มันจะมาแบบไหนเพราะว่าเลขแต่ละงวดมันจะสลับกันเนาะ
ครับ
บางทีจะสลับหัวบางทีก็จะกลับบางทีก็ออกตรงบางทีบนออกล่างล่างออกบนเพราะว่าท่านจะให้มาสองตัวสองตัวเนาะเป็นสองตัวกับสามตัว
ครับ
เสครหิสมาการโรก็ให้ลูกศิษย์อธิษฐานจิตเอาเนาะ ว่าอาจารย์จะขอสวดมนต์ต่ออีกนิดนึง
ครับ
นะ
ก็คือว่าเลของค์ปู่ท่านให้มาบางทีก็ต้องกลับหัว
ใช่
บางทีก็ต้องการบนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ เพราะอันนี้มันเป็นอะไรเก้าสี่ถ้ากลับหัวมันก็จะเป็นหกสี่เนาะ
ครับ
ค่ะสองหกสี่เนาะค่ะ
จ้ะสองหกสี่สองเก้าสี่ ถ้าขึ้นลงอาจารย์ให้ขึ้นมาเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เรียงไปเลยเป็นเลขเรียงไปเลย
ครับ
แต่ท่านให้มาตัวเดียวแค่นั้นแหละสองเก้าสี่
เก้าสอง ครับ
แล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ
ศูนย์แปด อ่าหนึ่งแปด เสครหิสังขวายะเรตวาเรตวาสหิสมา
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ด้วยเนาะ
ก็ อัน ท่านบอกว่า ถ้ามีโชควาสนาเนาะคือวันนี้ท่านเต็มใจประทานให้สังฆอิหิสมาบวงสรวงคราวหน้าท่านบอกว่าขอเป็นคนละโต๊ะ
เก้าห้า
โต๊ะต่อกันให้ยาวสังฆิสมาเนาะ
อ๋อ ครับ
สังฆตมหิสมาบูชาเหมือนว่าการบวงสรวงวันนี้เหมือนท่านก็เป็นที่พอใจ เสครหิสังฆตมหิสมาแต่ท่านบอกว่าทุกครั้งที่บวงสรวงบูชาขาดไปอย่างหนึ่งเนาะที่อาจารย์ไม่เคยใส่ให้ท่านเลย
ครับ
คือหมากพลู
อ๋อ
ท่านก็ทวงมาอยู่สังฆหิสมาเนาะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะบูชาหมากพลูให้ท่านเนี่ย
ครับ ครับผม อืม แล้วก็ที่ว่ามีปู่ที่อยู่ข้างๆอยากจะมาอยู่กับตำหนักอาจารย์สงัดใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ก็ ใช่เออวันนั้นที่สวดมนต์เนาะท่านให้เจ็ดสามห้า
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ปู่นาคายานาคีเนาะแต่เป็นเหมือนในนิมิตเป็นเจ้าที่เจ้าที่ในป่าในทุ่งนาเนี่ยที่ท่านอย่างมา
โอ้
อันนั้นก็เป็นตั้งแต่ตอนที่อาจารย์สวดมนต์เห็นตั้งแต่ครั้งก่อนเนาะ อันนั้นก็คือเจ็ดสามห้า
ครับ
แต่อาจารย์ก็บอกว่าก็แล้วแต่ลูกศิษย์จะเลือกเนาะอันนี้ก็คือดวงแต่ละคนโชควาสนาแต่ละคนความชอบความเลือกแต่เลขของปู่ก็มีตัวเดียวสองเก้า
ค่ะ
สองเก้าสี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มาศูนย์แปดหนึ่งแปด
ครับ
จะขึ้นลงพลิกแพลงกลับหัวกลับหางก็ แล้วแต่ลูกศิษย์เนาะ
ครับ ครับผม
สังฆหิสมา
บางทีเลขปู่ให้มาบางทีก็ต้องขึ้นลง
ใช่ เสครหิสมา แต่อาจารย์คิดว่าที่ติดมาน่าจะเป็นเลขเก้ากับเลขแปดแล้วน่าจะอยู่ใต้ตัว
ครับ
ค่ะ
สังฆหิสมาก็ให้ลูกศิษย์ปรารถนาเอาเองเนอะสังฆตมะอิ
โอเคเนาะ ครับครับผม
ค่ะ
สมาอาจารย์จะขอสวดมนต์ต่ออีก
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นิดหนึ่ง
ผมขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับ
ขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะคะ
สาธุ
แล้วก็ทำพิธีวันนี้เลของค์ปู่ท่านก็คือสองเก้าสี่นะครับ ส่วนสองตัวเป็นศูนย์แปดนะครับ ตัวกันของศูนย์แปดก็คือหนึ่งแปดนะครับ ส่วนตัวกันของสองเก้าสี่มีเก้าสามเก้าห้านะครับ แล้วก็สองหกสี่นะครับท่านผู้ชมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
องค์พระเมตตาองค์เทพเทวาครูบาอาจารย์